ยามเช้าๆครับแผนกอาหาร เขาผสมแล้วครับนี่เครื่องผสมอยู่นี่ครับ พี เอ็ม อาร์ เครื่องใหญ่ ฝั่งนู้นบ่อหญ้าหมักครับ ตักผสมผสมแล้วเขาปล่อยลงนี่ครับปล่อยก่อนเพราะว่าอันตอนเนี้ยมันเป็นช่วงการจ่ายอาหารของวัววัวรีดครับ พอมันบ่สามารถที่จะโอ้มันพันตัวครับพันตัวกี่กิโลแล้วครับกี่ตัน ต่อวัน ไม่ใช่ต่อวันครับแต่ว่าช่วงเช้าครับ พอเขาเทลงพื้นก่อนเนี่ยครับเขาก็ตักไปอาหารจะมีสามส่วนครับ อาหารวัวรีดอาหารวัวสาวอาหารวัวท้องครับจะมีสามส่วน คำว่าวัวท้องหมายถึงวัวใกล้คลอดครับ วัวท้องระระยะระระยะเฮ้อบอกก็บอกผิดไป วัววัวท้องระยะ สองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน อยู่เป็นอาหารวัวสาวครับ ถ้าเป็นวัวท้องระยะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเป็นระยะเป็นเขาเรียกอาหารวัวใกล้คลอดเออเป็นสี่ครับวิธี เพราะสารอาหารต่างกันครับ ผมก็ยืนท้ายอยู่ไกลๆครับเพราะรถเขาทำงาน ความละเอียดโอ้โหสุดๆได้เลยครับนี่หญ้าซุ่มนี่ ละเอียดมากครับ แทบจะเป็นฝุ่นเป็นผงเลยก็ว่าได้ตัวหญ้าที่เขาตัดมานะครับ ฟางก็เช่นกันครับหมดเลย ถามว่าเป็นเป็นเศษฟางอยู่แหละครับแต่แต่ความละเอียดจะไม่เป็นเส้นครับ ตึมตึมตึมเขาเทศเดี๋ยวนี้เขาก็ปั้นฟาง ปั้นฟางเขาใส่มอเตอร์ใหญ่ครับในการปั้น ใช้มอเตอร์ขนาดใหญ่อู้ใหญ่เลยคนยกไว้ดอก <laughs> มันซ้ำ ล้อรถสิบล้อหล่นบ่ครับ นะครับ แล้วก็ แกจะใส่ อาหารต่างๆลงในหม้อนี่แหละบีบส่วนผสมต่างๆลงไปครับ แล้วปั้นออกมา เรียกว่าชมบรรยากาศเฉยๆครับผมอยากเห็นผมอยากเห็นวัวผมอยากเห็นวัวสาวผมอยากเห็นวิธีการปั้นฟางเขาผมก็บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยครับบ่บ่มีเวลาครับ อยากดูการปั่นฟาง ครับ ทำไมฟางแบบเนี้ยครับ ทำไมถึงละเอียดได้นี่ครับโดยทิ้งลงเครื่อง พี เอ็ม อาร์ เฉยๆครับ นี่ ฟางพวกนี้ก้อนละสี่ร้อยเชคเก้ลหรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทหรือ สี่พัน บาทถ้าถ้าถ้าเรทสิบบาทครับ ตอนนี้มันเรทเก้าบาทประมาณ สามพันห้าร้อย บาทฟางก้อนเดียว คิดเป็นเงินไทย นะครับ คันนั้นน่าจะสามสิบคิวไหมครับผมก็บ่ไม่รู้เด้ผมก็เห็นเลขสามสิบซื่อๆดอกนั้นนะ <laughs> ครับ อืม ครับเพื่อจะที่ใส่บนรถแล้วไปจ่ายครับไปจ่ายที่โรงเรือนนะครับ ผนังบักใหญ่เลย เราจะพาไปเบิ่งฝั่งนี้ครับพาไปเบิ่งฝั่งอาหารแป๊บนึงอันนี้อยู่ด้านหลังของด้านหลังของอาหารอึ๊บพอจะวิ่งไปใช่นี่ จะถอย <laughs> โอ้ภาพสั้นครับภาพสั้น นี่ ที่เขาจะตักผสมกับวันนี้เครื่องนึง เนี่ยบังเกอร์หมายเลขสี่เลขห้าเลขหกต่างๆนี่เป็นส่วนผสมครับอันนี้ฟางครับนี่ฟางฟางก็ปล่อยเขาเก็บในโรงเรือน ปุ่นครับส่วนผสมหลายอย่างเด้ ฝนตก เนี่ยฝนจะตกเนี่ยเปียกไหมน้ำก็บ่เข้าเด้ครับ เพราะมัน slope ลงมาฝั่งนี้ครับ พวกอย่างต่างๆเก็บไว้ในนี่แหละครับ ถั่วข้าวโพดจังซี่ครับนี่ นี่ครับฟาง ปั่นไว้เก็บไว้เลย ฝั่งนี้เป็นบ่อหญ้าครับ เดี๋ยวมีอีกครับ ฝั่งนี้เป็นบ่อหญ้าหมัก โอ้จักรยานก็เร่งเร่งเองนะครับตรงนี้ เขาจะใช้ขี้เถ้าขี้ดินขี้ฝุ่นนี่ครับเป็นการคลุมไว้นะครับ คลุมพวกนี้เพราะว่ามันบ่อใหญ่คนจัดการง่ายกว่าใช้รถยนต์ต้องมาเก็บต้องมานั่นออก นะครับอันนี้ก็กองไว้ตรงนี้เลยกับสิบล้อตักกระแลนเอิ้นรถตักตักกระแลนไปโรยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับสะดวกสะดวกสบาย นะครับ เวลาเก็บก็เปิดออกทีละสองเมตรทีละเมตรแล้วแต่ครับหน้ากว้างตักใส่วันต่อวันไปครับ แผนกอาหารฟางครับผมก็หลาย ฟาง ฟางมันนี่ก็แกะไว้เมื่อวานครับก็จะบดมันนี่แหละ ปั่นกัน พื้นที่ตรงนี้ว่างๆก็จะเอาหญ้าหมักมาลงอีกครับ หญ้ามาลงข้าวโพดมาลงเราจะกองอยู่นี่แหละ ก็ฟางอีกนะครับส่วนนี้แผนกอาหารส่วนนั้นแผนกฟาร์มวัวนมครับ เย็นอากาศเย็นครับ เย็นฝนกับเย็น หนาวต่างกัน ตอนนี้มันเย็นฝนครับฝนจะมา บ่ลมครับ ลมหนาวมาเนี่ยโอ้โหอยู่ยาก ทั้งแถบที่เห็นคือบัวเลียนครับ เลยครับ เดี๋ยวภาพผ่านไปช่องนี้ผมก็จะเข้าบ้านพักเลยครับเพราะผมเลิกงานแล้ว ตอนนี้ก็เป็นวัวสาวรอผสมเนี่ยครับ กลุ่มสามสิบห้าที่สุดท้ายแล้วนะครับที่สิบหกสิบเจ็ดเดือนแล้ว สิบหกสิบเจ็ดวัดวัดวัดติดกับขายไป ล็อกข้อไปแล้วล็อกข้อไปแล้ว เลือกตัวผสม ฝั่งนี้ก็สิบสี่สิบห้าลงมาอีก นะครับสิบห้าสิบสี่ฝั่งโน้นก็สิบสามเดือนสิบสองเดือน นะครับ กลุ่มสามสิบเจ็ดนะครับกลุ่มสามสิบเจ็ดนี่ครับ สิบสามเดือนสิบสองเดือน นะครับ นี่ครับฝั่งนี้สิบเอ็ดสิบสองเดือนต่อสิบสองเดือนฝั่งนั้นสิบสามเต็ม รอผสมนะครับ รอผสมรอผสมนะครับล็อกข้อไปก่อน บายบาย บายบาย <laughs> ขึ้นมาแล้วนะ
אני happy.
มีโอเพนมิชิกา อุไรดิงเบียล่ะ
וואו! אולי זה בואי, בואי קטן.
ฟาร์มทั้งหมดฟาร์มฟาร์มนั้นฟาร์มมันเนื้อวัวแดงครับ อายมคา
נו מה, היום נאו נאו
หนาวหลายหนาวหลาย
כן. <laughs>
พาเลาะฟาร์มเลยครับมือนี้ เนี่ยครับฝั่งนี้ทั้งแถบไปก็เป็นเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนไปเก้าเดือนครึ่งเก้าเดือนอ่าแปดเดือนครึ่งเก้าเดือนเก้าเดือนครึ่งไปเลยครับ ผสมติดก็มาให้ฝั่งนี้ครับ ก็เป็นสิบสี่สิบห้าสิบหกไปนะครับ เป็นอย่างคือบอกซ้ำกันก็สิบสี่สิบห้าสิบหกก็เหมือนว่าไอ้ที่ผมพูดก่อนหน้านั้นคือสิบกลุ่มสิบอายุสิบห้าสิบหกถ้าไม่ผสมไม่ติดก็ย้ายเอาไปขายใช่ไหมครับแต่มันก็มีพวกที่ติดเหมือนกัน พวกที่ติดก็อยู่ที่สิบสี่เดือนสิบห้าเดือนก็เริ่มติดพอเริ่มติดแล้วก็มาขยับมานี่ โอ้ยพัดลมไหมพี่น้องยังเปิดเซ้ยอยู่ โอเคพวกนี้ก็ใหญ่แล้วใกล้พออายุครรภ์ครบเจ็ดเดือนก็ย้ายกลุ่มนะครับ สุดท้ายคือกลุ่มแปดสิบหกนี่ กลุ่มนี้ครับ มองไปข้างล่างบนภูเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีต้นไม้เลย หนาวหลายคือว่าต้นนี้ครับคนขี้ลุกเลยตอนนี้แผนกขี้ไก่ แผนกขี้ไก่ของ <laughs> เอาเอาพี่แล้วไปที่นี่ ของกันนั่นครับแผนกขี้ไก่อันนี้อาหารงัวนะครับงัวสาว นี่เปิดคอกครับเอางัวไปข้างใน <laughs> เออ สองคนบ่ครับ
ว่าเอาเดียวว่าตัวนึงแล้ว
เออ เนี่ยเปิดคอกไปเลยครับโล่งเลย นี่โล่งเลยครับ หัวไปขังแบบในแล้ว ผมก็จะทำการเกรดทำความสะอาดหน้ารางทุกๆสองวัน ทุกๆสามวันก็ว่าไป แล้วแต่จังหวะว่างครับ การสเต็ปขาวข้างในเนี่ยครับ กลุ่มที่หกสิบหกนะครับ กลุ่มสุดท้ายคือสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือน น่าจะสิบสองก็ต้องเอาไปครับ เห็นไหมว่าตัวบักใหญ่เลยเลยครับ สิบ สิบเอ็ดเดือนนี่ โอ้โห ใหญ่เลย เอ้า มื้อนี้กันได้ชมบรรยากาศรอบฟาร์มครับ วันนี้กับบ้านพักคนไทยครับ นี่ ถึงบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชม ไปเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปในการจัดการฟาร์มครับผม สวัสดีครับ